ปืดเลย ทุกคนวอดไม่วอด นั่นนะ
มึงจ่ายผมขอมันเลยนะ
เขียวเป๊กเลย เจอฟองให้เราทุกคนเออ ไปเดี๋ยวเลยไหม
นี่โอ้ยสวย
ฟองสวยไหมครู
มีไข่ไหมดูดิ
ไหนอะ
ครูฟองสวยไหม
เดี๋ยวก่อน นี่นั่นนี่
ฟองสวยไหมครับ
ไม่มีไข่เอ้ยมีไข่ไหมวะ
ไปดูฟองครับ
ไม่มีไม่มี
ครูฟองสวยไหม
เนี่ย
ไม่มีไม่มี
แล้วข้างหน้านุกก็ฟองครูนุฟองประกาศนุ
นี่มันก็
โอ้
แล้วฟองนั้นนะปลอมฟองนี้จริงแต่ว่า
เอาบัง เอา
จริงเหรอ
แล้วครูเร็วฟองเนี้ยครู
ดูดิโอ้โห
ตัวแก่แล้วปั๊บนะครูโลครับยืมโลเทียมมันแล้วครู
ตรงนี้ไม่มีบือ ไปมีของบังเอียดไอ้นี่ควงหลอกครูตานี่
โลครูโลเด็ดนะ ใช่โลครู ครู
เลย
โอ้โห
โลตัวตืบเลยตัวตาสองนิ้วเลยจังว่าบิ๊กเจ๋งวะ
รู้เลยมันน้องมันน้อง
นี่ถ้ามาคนเดียวนี่ไม่เจ็บพอจับไม่เจ็บพอ
มัน
ใช่ลูกจริงบอกว่าเด็ด
เอ้ยลบ
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปพึ่ง
ของดีของดี
ของดีของดี
อุ้ยเด็ดอะวัวนี่ดูนี่ได้อยู่แค่บ้าน
สอดไปหน้าก่อนนะวอดก่อน
ล้างไหมกู ล้าง
ได้ครับ
ได้แล้วดำปึ๊ดแล้วน้องของเด็ก
หน่อย
จับเลยตุงเลยเด็ก
ขอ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 
ไหนไหนไหนน้อง
ขอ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 
ลองดูดิ
นี่ก็ดำบึด
โอ้เก็บนี้มันต้องลงอย่างนี้
ของเราก็ดำบึดแต่ว่ารูมันใหญ่รูชะมันใหญ่
เอาน้องใส่ไปลูกน้องเลี้ยงกี่ตัวที่บ้าน ใส่ถุงใหญ่ก็ได้น้องตัวนี้มา เห็นมันสวยดีนะ
มึงจะต้องรีบขึ้นมึงจะ
ได้มาเพิ่มแล้ว
จริงเหรอเอาไปทุกวัน โอ้ยจริงเหรอ
ไปต่อไปต่อ
ควานลาวนะ
ตอนนี้ชาติหน่วยใหญ่เลยอ๋อนี่วอด
มาแล้วตรงนั้น
วอด เดี๋ยววอดแล้ว
ใส่เลยเดี๋ยวห่างขาด
โอ้ยเด็ดอะเด็ดเอาไปเยอะเลยมั้ง
เอาไหม เอาไปใส่เอาไปเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่
สองอ่ะ
พลาดไปได้ไงว่าวอดวะ
ไปกู
ดูนี่
อ๋อเนี่ยได้มาเลย
อุ้ยน้ำจ้า
เก็
ลงจ้า
บรูนั่น
ลองจ้าจ้า จ้า
ของเต้เลยทุกของเต้เลย
เป็นถึงดูครับ
ได้มาแล้วตัวแล้วทุกคน
เด็กต้องหา
ดูที่เราได้ตรงคลิปได้กี่ตัว
ไม่ถึงนะครับ
ไปเราลอดไปตรงนู้นแล้วไปตามเซียนแล้ว
เก่งก็หลอกเลยเก่ง
ไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ เดินได้รอบเลยนะเงี้ยนะ ของเต้เลย น้ำลึกตรงนี้
ถ้าเราหาวัดนี้เราพบขวดเลยใช่ไหมคุณ
มันครับ อย่าไม่ต้องใจพบบัวนะมันพบเยอะนะ
มัน
ลองมั่วอะไรดีนะ
รอมันจะนี่ ตัวนี้วงแดงเลยมันจะ
ชามอยู่เร่งนี่ต้องเอาแค่เอาขึ้นจาน
รอเยอะลัน
มึงจะได้เหรอ
เอาใส่ผม
เอาใส่ไป
ใส่ไปให้มันเอ้ยนั่นปลาที่รุนแล้ว
เดี๋ยวสรุปทีเดียวทุกคนเดี๋ยว
เดี๋ยวจริงๆบอกว่าเราต้องหาวัวเราอยากเก็บตัด ถ้าเราหาวัวนั้นมันจะได้ตัวดีๆใช่ไหม
ขึ้นดำบึดมาเลย ถ้าอาวอร์ดมันเท่กว่าเลย
นี่ไงปลาโหวดนี่
ป้อมเลยใช่ไหม
มา
มาดูปลาโหวดอ่ะบางเอียด
อะไรอ่ะ
ปลาโหวดมาดู
จริงเหรอได้เลยครับครู
จ้า
ปลาวดหรือว่าปลาอะไรอ่ะ
ปลาโหวดมั้งจ้า
นะ โอ้โหหาบเกิน
นี่ก็โหวตตัวนี้
หมายนี้หมายเด็ด
ตัวนี้ก็โหวต ดำปืดเลย ทุกคนโหวตไม่โหวต นั่นนะ
มึงจ้าเดี๋ยวผมขอมันเลยนะ
เขียวเป๊กเลย
มึงจ้าผมขอปลาทุกตัวเลย
เขียวเป๊กเลยโหวตลูกโหวตมึงเหยียดเดินรถโหวต มันพี่ ไปต่อเข้าไปถึงนู่นเลย เราแปลกกูปลานี่เลย เผื่อเจอวอด ตัวนี้หลอดรูตัว ขึ้นทุกตักทุกคนเลยไปข้างบนหลา ดำปื้นเลยร้อยหนัดไม้นี้ ทุกคนว่า นี่แป๊บเดียวทุกคน ของเต้เลย นู่นบางเอียดก็อ่อนลอยแล้ว
เนี่ยข้าในขวดอะไรไปที่มาหน่อย ของเหรอ
ค่อยแล้วค่อยแล้ว
เต็มเต้น
ค่อยแล้ว
เราใส่ขวดเลยรอบนี้เหมือนกันเนาะ
เออ
ปลาสวยอยู่มึงจ้า
ป่าเตยนี่ไง
ตรงไหนลูกได้ไหม
บับไปเลยดำปื๊ดบางเอียด
เดี๋ยวนะ รอ
ไอ้นี่ชะมันรูมันใหญ่
ก็บางจ่าถือว่าตึงอยู่นะ
นั่น
บางนั้นเลยบางนั้นไม่ได้พกเลย
มันลาว
ตรงนี้ยังนั้นพวก
บางเอียดเอาตุ้งเผือมาดีบางเอียดใน บางลั่นเดี๋ยวถ้าลูกปลาดุกให้เราหน่อย
นี่รอเลยมึงจ่าตัวนี้
โอ้โห
รอปั๊มเลยตัวนี้พร้อมเลย
ในตุ้งเอียด ไม่เราเดี๋ยวลูกปลาดุก
ทำได้เลยครับ
กูรู้ว่าปล่อยไปแล้วตัวมึงจ้ะ
เออไม่ต้องปล่อยจับเลยตุ้ง โคตรดุเลยไม้
มันสุดยอดเลย
ดุกละ ดุกไหมลูกออส
โค้งอยู่ตรงนั้น เฮ้ย
เข้าไปแล้วปลาแต่ว่า
ถึงม่วงไหมกัน
ตัวเล็ก
น้ำมือใส่ไปก่อน เอาใส่ไปเอาถือใส่มาสองตัวเลยมันหมดเลย
ปลากัดนะ ตัวเล็ก
จริงเหรอ
ว่ามันไม่มีฟองแล้ว
บังลันถ้าบอกกันนะ
เอามาแล้วเอา นั่นเก็บไปก่อนค่อยไปคัดเอา
จะไปคัด
ของบังลันก็ทุเลยนะ
ถูเด็กๆไปก่อนไปเกี่ยถ้าไปนู่นนะบ่อหลังบ้าน
ไม่เป็นไร ใช่
ปลาดุกไหม
เด็ดเลย
บังเย็ดถ้าลูกปลาดุกบอกกัน
อุ้ย โคตรเท่จริง
บังลันช้าให้เราแป๊บเดียวรุดลูกปลาดุก
ๆเดี๋ยวถึงตักได้ตัวดีๆไปเลย โอ้ยมันสวย
ของลันไหนเลยในถุงเต็มหมดไหม
ยัง
ว้า ของลันทุกคน ไม่ใช่เอียดเอียด
บางอย่างอยู่ด้านหน้าก็ไม่ใช่
ลงเปียกเลยยอมเปียกเลย โอ้ยนี่ติดหมดเลยมั้ง ได้พอเราตั้งใจฮะไม่มี เลยดิ
เนี่ยปลาได้ป่ะบางทีจ้ะ
ไหน ปลาโจรนั่น
อ๋อปลาดุกอ๋อปลาดุกมันปล่อยเลยอย่างเงี้ย มีนวดใช่ไหม จะได้กี่ตัว
ได้
เอามาหน่อย
เดี๋ยวไปเลย
อ๋อตามมาอย่างเงี้ย
ไปต่อ หอบเลยทุกคน หอบเลย
เนี่ย
หอบเลยไปเราตามมังเหยียดไปเลย เด็ดเด็ดไม้นี่
ผมเก็บเหมือนแล้วก็ได้
ปลากัดเป้ ตึงจริงเลยนะเส้นจริง เมียก็ตัวใหญ่ ไปถ่ายคลิปไปสรุปของมังเหยียด ว่าเรามารอบนี้ ไม่ได้เจอหมายแบบนี้กันคือ นานหนัดแล้วนานโขแล้วทุกคน ไหนมังลันสรุปเลขของลันนี่ โอ้ของลันของเรา สนุกเลย ไปเลยของมังเหยียดละ
เลยที่หน้าเราทุกคน
ว่ากิบหน้าเรามังลันว่า ไป ไหนของครูได้ตัวเติมไหม สรุปกันนั่น ไหนดู โอ้โห ของครูอบิดีน ของมังเหยียดอ่ะ โอเคทุกคน สรุปว่าเด็กไม่ร้อนเนาะคลิปนี้ของแท้ของแท้ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน